สวัสดีครับวันนี้ Paisarn Technic ของเรานะครับก็จะมารีวิวนะครับ sub box นะครับของยี่ห้อ Audio Buider นะครับ อันนี้เป็น sub เหลี่ยมนะครับเรียกว่า sub เหลี่ยมสิบนิ้วนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกสิบสามนิ้วก็ ไม่แปลกนะครับเพราะว่าวัดตามยาวนะครับวัดตามยาวมุมเฉียงมาได้สิบสามนิ้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าน้ำเสียงเขาเป็นยังไงครับตัวนี้นะครับราคาไม่แพงครับส่วนใหญ่ก็ขายกันอยู่ในประมาณสักใบละสักพันกว่าบาทนะครับ เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือราคาที่ไม่รวมติดตั้งนะครับ
เธอไม่เคยจะรู้และไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่ตัวฉันเองต้องทน
สุดท้าย ได้บอกไป ไม่บอก
ได้ยินไหมครับ เสียงไม่ค่อยได้ยินนะ รถรถ รถกลางมาเยอะ
รักกัน
แต่ตอนนี้
ไม่ไม่ไอตอนถ่ายลงอ่ะมันไม่ค่อยมี
ยังพยายามจะซึมซับมันเอาไว้
เบส
ยังพยายามจะหล่อเลี้ยงความเสียใจ ให้มันอยู่อย่างนี้ เรื่อยไป รักฉันต้องเรื่อยไปจะช้ำทุกความอ่านทนชีวิตเธอต้องทนด้วยความเสียใจ
โอเค
จะซ้ำให้ยิ่งร้องไห้และตัวบาดแผล
ครับ เมื่อกี้เราลองเบสแล้วนะครับตอนนี้เราปิดเบสดูนะครับตัวนี้นะครับมีในเรื่องของนะครับ
มันจะเจ็บ
volume ครับ
ดีให้ความรัก
volume sub อยู่ด้วยนะครับ
ยังดีที่ชีวิตต้องทน
ครับ อันนี้เปิด volume นะครับอ่านะครับ
ปล่อยมันเจ็บช้ำจะปล่อยมันฟอกช้ำ
อันนี้ปิด volume นะครับ
เวลา ถึงจะมีหวังจะขอลองดูสัก
ตัวนี้นะครับเราติดตั้งนะครับในรถ Isuzu D-Max Cab นะครับ แล้วก็ใช้วิวแคมเดียขับนะครับวันนี้นะครับเราก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับว่า sub box นะครับ Audio Buider สิบ นิ้วอย่างนี้นะครับเสียงก็ไม่ขี้เหร่ครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับในราคาเพียงใบละพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเสียงทั่วไปนะครับหรือนะครับที่เรา Paisarn Technic ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ
เลี้ยงความเสียใจ
ครับแก้เหงาได้นะครับกับ sub ราคา sub box ราคาพันกว่าบาทแบบนี้นะครับกรณีซื้อไปติดตั้งเองนะครับก็เรียกว่าแก้เหงาได้เลยนะครับในรถยนต์นะครับ
ฉันต้อง ทุกระบาด
วันนี้นะครับ Paisarn Technic ของเรานะครับก็มารีวิว sub box นะครับ Audio Buider นะครับ ขนาด
ให้ยิ่ง
สิบ นิ้วนะครับให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้ว
สนใจก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเสียงทั่วไปนะครับหรือติดต่อที่เราก็ได้เช่นกันขอบคุณนะครับจากผมยังหวน Paisarn Technic นะครับช่างเชียนนะครับช่างเชียนสุดหล่ออ้วนหน่อยนะครับ แล้วก็นะครับ ครับถูกใจครับช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ